นาทีนี้คดีสแกมเมอร์ทิพย์39 ล้านกำลังเป็นที่สนใจของประชาชนมากที่สุด มีแต่คนอยากรู้เมื่อไหร่กองปราบปรามจะออกหมายจับกลุ่มผู้ต้องหาที่แบ่งหน้าที่กันทำหลอกลวงพี่อ้อยนางฟ้าเดินดินกันเป็นขบวนการ คนที่อยู่ในข่ายแน่นอนแล้วก็คือนางสาวสารินีนุชนาถซึ่งเป็นคนไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สน.บางซื่อเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 แล้วก็ในนุสามีของสารินีซึ่งเป็นเพื่อนกับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ตอนแรกพี่อ้อยเองก็สงสัยแค่สองสามีภรรยานี้เท่านั้นที่วางแผนมาหลอกเงิน39 ล้านไม่เกี่ยวกับทนายตั้มส่งผลให้ทนายตั้มรอดคดีนี้มาได้ในการออกหมายจับครั้งที่ผ่านมาโดนเพียงแค่3คดีคือฉ้อโกงแพลตฟอร์มหวย71 ล้านคดีรถเบนซ์13 ล้านและคดีออกแบบโรงแรม9 ล้านแต่ตอนนี้กองปราบปรามได้หลักฐานแน่นอนแล้วว่าทนายตั้มรับเงินส่วนแบ่งจากแผนการครั้งนี้ อีกทั้งคำให้การของพันตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพธผู้กำกับสน.บางซื่อเพื่อนรักของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็ระบุว่าทนายตั้มเป็นคนโทรมาแจ้งเองเลยว่าจะส่งคนมาแจ้งความที่สน.บางซื่อในวันดังกล่าว นับเป็นเบาะแสสำคัญมากที่ยืนยันทนายตั้มรู้เห็นกับขบวนการแจ้งความทิพย์เพื่อสร้างเรื่องสแกมเมอร์ทิพย์ไปหลอกลวงพี่อ้อยโดยน่าจะเป็นคนวางแผนและบงการเองเพราะฉะนั้นหมายจับระลอก2จะออกมาอย่างแน่นอนในไม่กี่วันนี้โดยทนายตั้มจะโดนอีกข้อหาพร้อมกับสารินีและนุอย่างต่ำ3คน อาจมีมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ขึ้นอยู่กับเส้นเงินจะโยงไปถึงใคร มาว่ากันถึงคดีโกงดื้อๆ71 ล้านตอนนี้แนวทางการต่อสู้คดีของทนายตั้มซึ่งพูดผ่านทนายลูกน้องของเขาเองอย่างทนายสายหยุดแล้วก็เพื่อนรักที่ช่วยเป็นโฆษกประโคมข่าวให้อย่างทนายเดชากิติวิทยานันท์ จะเป็นแนวพลิกลิ้นกลับคำไม่เอาแล้วได้เงิน71 ล้านโดยเสน่หาคงประเมินแล้วมีแต่แพ้กับแพ้เปลี่ยนมาเป็นพี่อ้อยให้เงินทนายตั้มไปลงทุนโดยไม่ได้เสน่หา ส่วนที่ทนายตั้มเคยเที่ยวไปพูดออกสื่อหลายครั้ง ว่าได้มาโดยเสน่หานั้นโทรโข่งเดชาจุกรูโม้ว่าทนายตั้มพูดเพื่อสับขาหลอกเท่านั้นจริงๆวางแผนมาแต่แรกแล้วจะสู้คดีว่าเป็นเงินลงทุนช่างกล้าพูดราวกับชาวบ้านกินหญ้าไม่ได้กินข้าว ถามว่าการพลิกเกมสู้คดีจากเงินเสน่หาเป็นเงินลงทุนจะช่วยให้คดีนี้หลุดจากคดีอาญาไปเป็นคดีแพ่งอย่างที่ทนายตั้มต้องการหรือไม่ คำตอบก็คือไม่มีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นถึงอย่างไรก็เป็นการฉ้อโกงในลักษณะหลอกลงทุนเนื่องจากตอนทนายตั้มมาขายฝันให้พี่อ้อยอ้างว่าตัวเองจะได้โควต้าหวยรัฐมานั้นมันเป็นเรื่องโกหกล้วนๆเป็นแค่โควต้าหวยทิพย์ซึ่งไม่เคยมีจริง แม้แต่การไปติดต่อบริษัทโปรแกรมเมอร์ที่มีปีเตอร์กับมี่เป็นเจ้าของทำสัญญาว่าจ้างทำแพลตฟอร์มหวยนาคีด้วยวงเงินสูงถึง 20 ล้าน ทนายตั้มทำไปก็เพื่อเอาสัญญานั้นไปลวงพี่อ้อยอีกที เจตนามีแค่นี้เอง ไม่ได้คิดจะจ้างใครทำแอปหวยจริงๆจังๆ ทนายสายหยุดยังแก้ต่างคดีซื้อรถเบนซ์ด้วยว่าส่วนต่าง 1.5 ล้านบาทที่ทนายตั้มได้ไปนั้นเป็นค่าคอมมิชชั่นจากการซื้อขายรถ ต้องบอกว่าเป็นแนวทางสู้คดีที่ปัญญาอ่อนฟังไม่ขึ้น เพราะปกติแล้วคนที่จ่ายค่าคอมมิชชั่นคือผู้ขาย ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นบริษัทขายรถนั่นเอง แต่นี่ทนายตั้มอ้างว่าได้ค่าคอมมิชชั่นจากผู้ซื้อหน้าตาเฉย ทนายตั้มเองก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายของพี่อ้อย ต้องคอยรักษาผลประโยชน์ของพี่อ้อย ไม่ใช่มาฉกเงินไปโดยพละการ ไม่ได้แจ้งให้เจ้าของเงินรับทราบ แล้วมาแก้ตัวทีหลังว่าเป็นค่าคอมมิชชั่น ทั้งนี้การแถสีข้างถลอกว่าได้รับค่าคอมมิชชั่นจากผู้ซื้อนั้น เหมือนจะก๊อปปี้มาจากบิ๊กโจ๊กที่ไปให้การอ้างต่อปปช.ว่าได้ค่านายหน้าซื้อขายพระเครื่องจากเฮียอังเมืองชลเป็นร้อยล้าน แต่ก็เป็นค่านายหน้าทิพย์เพราะไม่มีการซื้อขายจริง จนเป็นคดีที่บิ๊กโจ๊กดิ้นไม่หลุดทั้งที่ปปช.ช่วยแต่งความเท็จกันเต็มที จากพฤติกรรมที่ว่าจะเห็นว่าเหมาะสมแล้วที่ทนายตั้มจะเป็นคนแรกที่โดนกล่าวหาว่าฉ้อโกงเป็นปกติธุระ หรือฉ้อโกงเป็นสันดาน เอาเป็นว่าอย่ากระพริบตาไม่กี่วันนี้ทนายตั้มโดนหมายจับคดี 39 ล้านแน่นอน พร้อมสมุนแก๊งสแกมเมอร์ทิพย์